สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมเลยนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยสีมันจะจางๆหน่อยเนาะจะเป็นลายเขาเรียกว่าภาพเขียนภาพวาดของน้องนะครับที่ น่าจะลงสีด้วยสีไม้นะมันเลยจางๆหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเพ่งเข้าไปดีๆก็น่าจะทราบนะครับว่าเป็นเสื้อของใครนะครับก็ตามปกคลิปก็แล้วกันนะครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องพะแพงสุพัชยาคำเงิน น้องเล็กของวง CGM48 นะครับสมาชิกรุ่นที่2ของวง CGM48 ที่ตอนนี้ก็อยู่ในฐานะ หนึ่งในโอชิของผมแบบเต็มตัวแล้วนะครับก็ รักแล้วก็เอ็นดูน้องมากๆนะครับน้องเป็นเด็กที่ รูปร่างหน้าตาสวยน่ารักโดนใจผมอยู่แล้วสาวเหนือผมแพ้ทางอยู่แล้ว นะครับแต่น้องก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ผมชอบมากไปกว่าแค่รูปร่างหน้าตานะครับ ก็ <coughs> ถ้าใครติดตามช่องผมติดตามเพจผมบ่อยๆก็จะเห็นว่าผม ค่อนข้างแซวน้องว่าแบบคล้ายน้องจ๋าอยู่นะครับในเรื่องของรูปร่างหน้าตา ความเด๋อไลฟ์เก่งกินเก่งอะไรเหมือนกันเลยประมาณนี้นะครับแต่ว่า จ๋าก็คือจ๋าพะแพงก็คือพะแพงนะครับต่างคนก็ต่างมีจุดเด่นที่ แตกต่างกันนะครับซึ่งในจุดเด่นของน้องพะแพงหลายๆเรื่องผมก็ประทับใจมากๆนะครับไม่ได้ ชอบน้องแค่น้องมีความคล้ายน้องจ๋าเท่านั้นผมชอบ ความใจสู้ของน้องในหลายๆเรื่องชอบนิสัยใจคอของน้องในหลายๆเรื่องชอบ สิ่งดีๆในตัวน้องหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่นในไลฟ์ล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็ไม่รู้ว่า มาถึงวันที่คลิปนี้ลงเนี่ยจะมีไลฟ์ที่ล่าสุดกว่านี้หรือเปล่าแต่ว่าเอาตามที่แบบล่าสุดนะเวลาที่ผมอัดคลิปก่อนก็แล้วกัน นะครับก็ต้องบอกว่าในไลฟ์ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยน้องมีโอกาสได้มา ไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับในหลายๆเรื่องนะครับ เรื่องหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ งานโรดโชว์ครั้งล่าสุดที่จะจัด ในวันที่ 16-17 นี้ที่เชียงรายนะครับซึ่ง ต้องมีชื่อน้องพะแพง แน่นอนนะครับเพราะว่า น้องคือ เขาเรียกอะไรจังหวัดเชียงรายมันก็เป็นบ้านเกิดของน้องนะครับก็ถ้าไม่ใส่ชื่อน้องเข้าไปเนี่ยมันก็ดู แปลกๆจริงไหมมันต้องแบบ สำนึกล้างบ้านเกิดไม่ใช่ อันนั้น มันต้องแบบให้คนที่มีบ้านเกิด ที่นั่นได้ไปแบบไปเป็นเจ้าถิ่นน่ะมันจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับสามารถเรียก คนในจังหวัดเข้ามาแบบอ่ะนี่มันเด็ก เฮ้ยเด็กบ้านเกิดเมืองนอนของเราด้วยกันนะเรามาเชียร์กันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พระแพงก็จะได้กลับบ้านด้วยนะครับแต่ว่า พระแพงก็บอกว่าโรดโชว์ที่เชียงรายที่ไรก็มีชื่อหนูทุกทีอะไรเนี่ยจริงๆน้องก็แบบ อยากมาโรดโชว์ที่กรุงเทพหรือไปที่จังหวัดอื่นบ้างนะก็ อันนี้ก็ไม่ใช่แค่แบบน้องอยากเปลี่ยนสถานที่อย่างเดียวหรอกน้องแบบอยากพิสูจน์ตัวเองอยากไปให้คนได้เห็นความสามารถของน้องเยอะๆว่าน้องก็มีอะไรที่ดีนะครับผมก็รู้สึกว่า นี่แหละคือระบบความคิดของน้องพระแพงที่เขา อยากที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ คือถ้าใครดูไลฟ์น้องไลฟ์หนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าน้องเคยบอกว่าน้องคาดหวังที่จะติดเซมบัสึให้ได้และความตั้งใจเนี่ยมัน ก็ยังไม่ลดน้อยถอยลงไปเลยนะครับผมยังเห็น น้องพระแพงมีการพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆอยู่เสมอนะครับแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเชียงรายนี่นะครับก็ต้องบอกว่า สิ่งที่ดีอีกหนึ่งสิ่งของน้องพระแพงเลยคือน้องเป็นคนที่รักบ้านเกิดของน้องอ่ะ <coughs> นะครับน้องไม่ ดูถูกเหยียดหยามบ้านเกิดของตัวเองอ่ะซึ่งผมรู้สึกแบบเฮ้ย happy อ่ะ happy มากๆกับเด็กที่มีความคิดแบบนี้นะครับเพราะว่าอย่างเนี่ยน้องก็ชวนคนไปดูโรดโชว์ที่เชียงรายแล้วน้องก็บอกว่าเฮ้ยเชียงรายเป็นเมืองที่แบบมีธรรมชาติสวยงามนะ มีของกินอร่อยอร่อยเยอะนะน้องก็แนะนำมาว่ามีอะไรกินอร่อยอร่อยบ้างอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า มันต้องอย่างนี้ดิคนเรามันต้อง สำนึกรักบ้านเกิดอ่ะไม่ใช่แบบมาดูถูกบ้านเกิดตัวเองอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือแบบ โหประทับใจมากๆน้องเป็นเด็กที่แบบ โหเอาใจผมไปเลยสุดยอดสุดยอดมากๆจริงๆนะครับกับสิ่งที่น้องพระแพง ทำนะครับแล้วก็ สิ่งที่ประทับใจอีกหนึ่งสิ่งเกี่ยวกับน้องพระแพงอย่างที่ผมบอกไปก็คือน้องเป็นคนที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับก็ ในไลฟ์ล่าสุดของน้องเนี่ยจะเห็นน้องมาเต้น หลายๆเพลงนะครับบางเพลงนี่คือน้องเพิ่งเรียนมาด้วยซ้ำ นะครับก็คือ3เพลงในซิงเกิลล่าสุดของ ซิงเกิลที่16 BNK48 เดี๋ยวถ้ารวมกัน2วงจาก GE นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลง Kiss Me ไม่ว่าจะเป็นเพลงของ กลุ่ม Under Girls ไม่ว่าเพลงกลุ่ม Next Girl นะครับ น้องพระแพงเรียน มาหมดแล้วก็ต้องชมว่าฝั่ง CGM เขาให้เด็กๆทุกคนเรียน3เพลงนี้ให้ครบจริงๆนะครับแล้วก็ ตัวน้องพะแพงเขาก็พยายามมาเต้นให้ดูนะครับแต่ว่าน้องอาจจะยังเต้นไม่เก่งสักเท่าไหร่นะในความที่น้องไม่ใช่สายเต้นแต่เราก็ได้เห็นเลยว่า น้องมีความพยายามอยากที่จะเต้นให้ได้อยู่คือมันมีประโยคในไลฟ์อยู่ที่บอกว่า ตอนนี้หนูยังเต้นไม่ได้แต่เดี๋ยวหนูจะมาเต้นพยายามให้เต้นให้ได้ซึ่งโอ้โห เห็นอย่างนี้แล้ว happy อ่ะคือน้องไม่ท้อไม่ถอย ไม่ทิ้ง กลางทางอ่ะน้องมีความมุ่งมั่นอยู่เสมอซึ่ง สุดยอดสุดยอดผมชอบเด็กแบบนี้แหละชอบมากๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ <coughs> ผมประทับใจในตัวพะแพงมากเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ กริยามารยาทที่น้องมีต่อ รุ่นพี่มีต่อคนอื่นนะครับ อย่างไลฟ์นี้เนี่ย น้องก็เหมือนเล่าว่าน้องก็จะเรียกทุกคนว่าพี่หมดเลยไม่ว่าเป็นแบบ รุ่น4รุ่น5ที่เข้ามาบางคนอายุเท่ากัน บางคนอายุน้อยกว่าน้องด้วยซ้ำน้องก็เรียกพี่ไปหมดเลยอ่ะมันก็แสดงให้เห็นว่าแบบน้องเป็นคนที่แบบ ให้เกียรติคนอื่นก่อนน้อง <coughs> น้องไม่แน่ใจว่าเขาอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยน้องก็เรียกพี่หมดเลยซึ่งผม happy อ่ะผม happy น้องวางตัวเป็น รุ่นน้อง ที่ดีมากๆอ่ะ ไม่เอาความเป็นน้องเล็กของตัวเองไปข่มชาวบ้านไปลามปามชาวบ้านชาวช่องเขาว่าฉันเป็นน้องเล็กฉันทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยมัน happy อ่ะ happy เห็นแล้วแบบ โอ้น้องวางตัวดีจังเลยนะครับใครก็อาจจะบอกว่าทำไมพะแพงไม่ อยู่กับพี่ๆไม่ค่อยพูดเท่าไหร่อะไรยังไง ผมมองว่าส่วนหนึ่งมันคือการที่น้องเลือกที่จะวางตัว ว่าจังหวะไหนฉันควรทำอะไรจังหวะไหนฉันควรพูดอะไร เพราะว่า ถ้าไปดูในไลฟ์ของน้องเราก็จะเห็นกันว่าน้อง เป็นคนที่พูดเก่งมากๆคนหนึ่งคนที่ไลฟ์เก่งมากๆสนุกมากๆคนหนึ่งเลยนะครับก็ เหมือนน้องมีไอดอลเป็นพี่จี้ด้วยแหละน้องก็เดินตามรอยพี่จี้มาติดๆนะครับไลฟ์แบบเดียวกับที่เลยสนุกสนานเฮฮามากๆนะครับแล้วก็ พอพูดถึงจีจี้อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่า พะแพงเขาวางตัวดีจังเลยนะแบบ เวลาไปเจอจีจี้อย่างเงี้ยเขาก็จะ พยายามเข้าไปหาแต่บางทีเขาก็เกรงใจไม่กล้าเข้าหาพี่จี้เกรงใจว่าพี่จี้ทำอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรยังไงก็ไม่กล้าใช่ไหมแต่ว่า ทุกครั้งเราก็จะเห็นแหละว่าสุดท้ายพะแพงก็จะได้ถ่ายรูปคู่พี่จี้กลับมาแล้วก็ คือเขาระบบความคิดน้องผมชอบอะที่แบบ เขามีพี่จี้เป็นไอดอลแล้วเขาไม่เคยลืมพี่จี้เลยอะเขาไม่เคยลืมพี่จี้เลยทุกครั้งที่ลงมากรุงเทพเขาจะนึกถึงพี่จี้ตลอดเขาจะไม่ ปล่อยพี่จี้ทิ้งไปกลางทางแบบ ตอนนี้ฉัน <laughs> ยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองแล้วพี่จี้ไม่ใช่อะไรฉันแล้วเขาไม่ทำตัวอย่างนั้นนะคือแบบเขาก็ยังรักแล้วก็ให้เกียรติเคารพพี่จี้อยู่ตลอดซึ่ง ดีอ่ะดีอ่ะอยากให้ น้องๆรุ่นหลังๆเอาพะแพงเป็นตัวอย่างนะว่า เรามี เรามีคนคนหนึ่งเป็นไอดอลที่จะพาเราเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้แต่ พอเราเติบโตได้แล้วเราต้องไม่ลืมคนคนนั้นด้วยเพราะถ้าไม่มีคนคนนั้นเราก็คงไม่ กล้าที่จะเข้ามาทำตามฝันตรงนี้ใช่ไหมครับก็ชื่นชมในตัวของ พะแพงมากๆนะครับกับสิ่งนี้แบบ happy happy มากๆนะครับนี่ 3-4 ข้อที่ผมเล่ามาเนี่ยคือเหตุผลหลักๆเลยที่ผม ตัดสินใจเลือก โอชิพะแพงไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาของน้องที่โดนใจนะครับก็ ฝากเอ็นดูเด็กดีๆคนนี้ด้วยนะครับผมมั่นใจว่า น้องยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวอีกเยอะก็หวังว่า Official จะให้โอกาสน้อง หวังว่าแฟนคลับจะให้โอกาสน้องแล้ว อยู่กับน้องไปตลอดเส้นทางนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ